ยำไปเลยไก่ย้อนเดียว
ย่างจีนย่างจีนนะครับมะ ไอ้ชัย พอไอ้แจ็คมาย่างจีนกันมะ
เฮ้ยเจ๊ย่างจี้นี่เจ๊
มันมีไหนไอ้แจ็คไอ้ชัย
วันนี้เราต้องเจอพี่กะบอกบอกบัตร
ไปตองไปตอง ไปตองอยู่ที่ย่างจี้
เนี่ยบังคับลูกเครื่องไปหาเจอพี่ก็ได้เรา
ไม่เอาใบตองมาทำกันตาม
เอามีดมาเอามีด มีดมีไหน
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวมาป่อย
เองแหละ
นี่เราไปย้อน ดู นั่นกะ
นี่นี่ไง
มาดีแค่
ไอ้นี่ห่อ
เนี่ย
ใบตองไหมนะ
ไปตองไหม
เดี๋ยวก่อน
คือว่ามีก้าน เจ้าได้ยินว่าเคยตั้ง ตั้งหรอ ตั้งเจงดาวมันว่าจะห่อขมิ้น เคยเคยขนาด
ก็มีก็มีแต่มีก็ใบตาเสีย
เออ
เรียกกินว่ากินก็ต้องเอาเนื้อแบบบอกไป อันนี้เป็นความแล้วกำกำว่าจะจิตโตโผล่มันแน่ต้องกิน
เออนี่เลย
อันนี้อย่างสุหัน
อย่างครับไป ขนาด
อันนี้แค่ปิ้งตอง
ครับ
แล้วโดนของแฮนั่นหนาว
หนาวนะหัวหนึ่ง
ตองบะหมี่อ่ะประเดี๋ยวนี้ยิงบอกว่าใบข้าวมิ้น
นี่ไปกันนะ
ใบตาเสีย
แต่เสือไปไหน
ก็ต้ม
ใบสาบเสือ
หอมใบหอมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตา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 หอม
เอาเสือได้ไหม
โอ้ยยิงไปอู้ไปเลย
ไปตีวงกันบ่
ใบตาเสียนี่นะ
ร้าน
มันคนเท่านี่ หอม
เฮ้ยอย่ามาตีวงกันนะ ผมเข้าใจนะคนเรา
ยิงเจ้าเจ้าเจ้ายิงน้องดูยิงรู้เจ้าไอ้หนาน เนี่ยมาเจ้าไอ้หนานแล้วใครจะมากิน ไอ้หนานก็มากินนะบ่ะ
มันลำมันเนอะ
หอม
หอม หอมหอมมะกระเทียม
หอม ฮะ
หอมมะกระเทียม
ดีมันเป็นกระเทียมนะมันเป็นหอมแดงนี่หนาว
มันมีกระเทียมมันมีหอมแดงด้วยนะมีกระเม็ดหอมป้อมมาไหน
โอ้
โอ้หอมป้อมละบ่ะ
เออ
เขาใส่ตาเสือเขามันหอมอ่ะ
เออ
หอม
ที่หอมมาใส่มันหอมอ่ะ
มันเล็กก็ชื่อว่าหอม แต่ใบตาเสียนี่นะ ไอ้หน่าจะบอกว่า มันมี สรรพคุณหลายอย่าง
สูตรไหน
สูตรของไอ้หนานเลย
จังไหม
แม่น
ลำปาง
หน่วยมันนี่นะ กินกับข้าวได้เลย
โอ้เหม็นมันล้ำ
เอาคนมามากก็อยู่ได้ แต่คนเฒ่าแต่ก่อนเนี่ยกินนี่อยู่ก็อายุแปดสิบ
อีดีไอ้นานฟังผมก่อนเดี๋ยวเราใส่ตาเสือลายเดียวมั้งน่ะ
อืม
เห็นมันเห็นใบนึงเป็นลายนึงเป็นอ๋อ
เป็นตอง
ใบตอง เอออ๋อ
อ๋อน้องมันกู้กันมาหิงเข้าใจก่อน
เอ อ น่ะ
ยังอ่ะ
พอแล้ว
สุละ
หมูเหมือนกัน
อ้าว
ใช่สู้ไง
เยี่ยต่ำส้มแล้วสุกมาได้วะ
สูงละก้าฮะแต่เจ้าเรานี่แฮมละมุดระบหูเนี่ย
ฮะต่ำส้มอยู่สู่สุกละ
อันนี้สูตรเจียงไฮ้กับสูตรละปูนเออสูตรบ้านปง
เจียงไฮ้นะวะ
ฮะจะกิน
เออไม่เจียงไฮ้เจียงดาวเจียงดาว
อืม จะกินอัน กินปิ้งใบตาเสือ
เห็ม
กับส้มตำ
ตาเสื้อลายหนึ่ง เห็มลายหนึ่งเป็นกล้วย
เอ้า ตาเสือหมดกะ
มันสองลาย
อ๋อ
ลายหนึ่งเป็นกล้วยลายหนึ่งเป็นตาเสือ
อ๋อหากว่าความสามัคคีนี่เนี่ย ความสามัคคีต้องกับใบตาเสือมันต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ละ
แม่นอ่ะ
แต่รสชาติมันจะสองลายมันมันจะตั้งมันจะอร่อยเหมือนกันนะ
ลำ
ลำป้อนนี่เหรอ
เออ
ฮะ
สาวมันเตี้ย
สาวเตอร์โอเค
เอา
สวัสดี
จบก่อน
ก่อน
แต่สู้ไม่ได้สู้จะแกะ
ก็ห้าก็ว่า
เมาอู้กันอยู่นั่นน่ะ
อืมให้ไปแก้คนเดียว
ไป
เออ
โอ้พอแล้วพอแล้วตกเลยนะ อืม
อันนี้อย่างอันนี้ใบตอง
โอ้
ข้างนี้ใบตองปิ้นเลยแต่เสือไม่ไหน
โอ้ย โอ้ย โอ้โหโมโมโม
อืมใบตาเสือนี่มันหอมนะเฮีย
อืม พอแล้วพอแล้ว
หอม
เกี้ยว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 เออเกี้ยวเอออะไร
หอมว่ะ
อืม
อืมในใบตองนะ
ก็ไม่ต้องกินได้ไหม
อืมอืม
ไม่ต้องเหรอ
อืม
ไม่ไม่ต้อง
อยู่คนเดียวเองอยู่คนเดียวแล้ว จ้างอ่ะขอบคุณมากครับ อืมบ่
โอ้โห ไปแล้ว
โคมา
อันนั้น
โคมา
อันนั้น
แค่มา
โอ้
แล้ว
โห เปิดแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้ว ปวดหัวตำซี
เออฮะตอนอันที่สองให้โลมัน
สองกิโล
สี่อย่างไอ้แจ็คไปเดิน
โอ้ยตำซีตำซี ขนาดว่าสิบสองกิโล ตำซีสิบสองกิโลเปิดมาเป็นจีนปิ้ง
เอ๊สวัสดีเจ้าก่อน
โต๊ะก่อนจ้าเอ๋
อันเนี้ยระหว่าง
โอ้โอ้
กิน กินที่บ่ได้ บ่ได้
อันนั้น
ปิ้ง
อันนั้น
ปิ้งตองกับไอ้ ไอ้หยัง
แต่เสือ
ใบตาเสือ
เออ
อ่า มันคนละรสชาติ
เออ
อันเนี้ย ปิ้งใบตาเสือกับตอง หอม หอมคนละรสชาติ อืมอ่ะ ใครต้องจิ้มแล้ว ใครอยากจะจิ้มอ่ะ มาหา เดี๋ยวจะบอกสูตรที่ สูตร ห่อตองก๊อปใบตาเสือ ของแจ็คแซ่บเวอร์ บายบาย
จะได้นะ
เนี่ยแจ็คแซ่บเวอร์
เอาป้อนป้อน
หอม หอมก็เลยเบิก อืม
พูด
อืมอืมเนี่ย ไอ้แจ็คแซ่บเวอร์ บายบาย
บายบาย